จังหวัดหนองคาย ได้รับมอบหมายจากวัดธรรมกายเพื่อถวายผ้ากฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโยนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง มะยังพันเต สัปปริวรัง กฐินัง อัฏฐะละตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงการกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
อาโยมว่าตามอาตมาก็นะคำอธิษฐานจิตด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้ทำบุญใหญ่ ได้ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นวัด เพื่อทำนุบำรุง พระพุทธศาสนา ด้วยบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีกายวาจาใจ ใสสะอาดบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง มีสุขภาพแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ปราศจากทุกโศกโรคภัย เป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีศรัทธาตั้งมั่น ในพระรัตนตรัย มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ให้ถึงพร้อมด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติ ที่สุดแห่งลาภ ยศสรรเสริญสุข มีดวงตาปัญญาสว่างไสว เฉลียวฉลาด แตกฉานแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นผู้นำ แห่งการสร้างความดี มีดวงตาเห็นธรรม สมปรารถนา ทุกสิ่งที่ดีงาม จงทุกประการเทอญ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
วัตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว ทาโสติภวันตุเต ตุสัพพมังคลังรัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสตาโสติภวันตุเตภวัตสัพพมังคลังรัง ตุสัพพเทวตาสัพพ คาโน ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต